โอ้โห สะดวกมากเลยครับ มีแจ้งเตือนเมื่อแบตชาร์จเต็มนะครับ ไม่ต้องมาคอยจิ้มเอาเองนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียบแบตชาร์จค้างไว้ทั้งคืนนะครับช่วยถนอมแบตเตอรี่นะคะ เยี่ยมมากๆเลย นี่เห็นไหมฮะ 100%เลยนะครับ เบื่อกันไหมครับกับการที่ต้องคอยมาแตะดูหน้าจอนะครับว่าแบตเตอรี่ที่เราชาร์จอยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะเต็มนาทีเมื่อไหร่จะ 100% นาทีนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากจะเสียบแบตชาร์จไว้ค้างไว้นะครับ เพราะว่ามันเครื่องร้อนนะครับแล้วก็ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมไวด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่จะช่วยแจ้งเตือนเวลาที่เราชาร์จแบตเต็มไวแล้วนะครับ ก็จะได้ดึงปลั๊กออกได้ทันท่วงทีนะครับ ไม่ต้องชาร์จแบตคาไว้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นแอปพลิเคชันไหนนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะสามารถโหลดมาใช้งานได้ฟรีจากใน Google Play Store เลยนะเพื่อนๆเข้ามาที่ Play Store นะครับ ค้นหาแอปพลิเคชันชื่อแบตเตอรี่นะครับ 100% Alarm นะฮะตัวนี้จากที่ผมลองทดลองมาแล้วเนี่ย กับหลายแอปพลิเคชันนะแอปตัวนี้มีการแจ้งเตือนที่แม่นยำที่สุดแล้ว แต่เราจะต้องมาทำการตั้งค่าก่อนนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะตั้งค่าอะไรบ้างเพื่อให้แอปเนี่ยมันทำการแจ้งเตือนนะฮะ เข้ามาเนี่ยก็จะเจอตัวนี้นะครับเขาจะเปิดสวิตช์อะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เป็นระดับเสียงนะครับ ให้เรามาเปิดสิทธิ์ตรงนี้นะครับ จะมี2สิทธิ์นะครับที่สำคัญมาก ถ้าเราไม่เปิดไว้เนี่ยแอปมันก็จะไม่แจ้งเตือนนะครับ อันแรกเลยนะครับ มาปิดฟังก์ชันประหยัดแบตก่อนแอปเนี่ยอำนวยความสะดวกไว้ให้เราแล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะฮะเรากดเข้ามาเนี่ยหน้าจอจะไม่เหมือนกันนะฮะอย่างใครใช้เสี่ยวมี่เหมือนผมเนี่ยจะได้หน้าจอประมาณแบบนี้ ให้เรามากดตรงนี้นะครับเสี่ยวมี่นะ ไม่มีการจำกัดนะครับ ถ้าเป็นมือถือยี่ห้ออื่นก็ให้ไปเลือกอะไรที่เกี่ยวกับการไม่ประหยัดพลังงานนะครับ นั่นคือแบบว่าให้มันกินแบตเต็มที่นะครับ เพื่อแอปจะได้ทำงานอยู่ตลอดเวลา อันที่2นะครับสิทธิอนุญาตตรงนี้ก็สำคัญมากนะครับ จะต้องไปเปิด อนุญาตให้แอปเนี่ยมัน เริ่มต้นทำงานเองได้นะครับให้เราเลื่อนหาแอปพลิเคชันแบตเตอรี่ 100% Alarm นะฮะดูว่าสวิตช์ auto start ของมันเนี่ยเปิดไว้หรือเปล่า ถ้าเปิดไว้แบบนี้แสดงว่าเสร็จแล้วนะครับ เรากด back กลับมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับต่างๆนะฮะก็ลองดูใครที่ลงพวก Task Killer นะครับ ก็เอาชื่อแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ไปใส่ไว้ใน Whitelist นะครับ หรือExclude App อะไรก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ คือเป็นแอปที่ยกเว้นไม่ให้ถูกกวาดเวลาที่ก็ล้างหน่วยความจำนะครับ แล้วก็แถมนิดนึงนะคะ ใครใช้เสี่ยวมี่เหมือนผมเนี่ยนะ ให้เปิดฟังก์ชันนี้นะครับเรากดหน้า Recent App นะครับ ใครใช้เสี่ยวมี่เหมือนผมเนี่ยจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราแตะค้างที่ตัวแอปนะครับ เราจะเห็นรูปกุญแจนะครับ ล็อกมันเลยนะครับ ล็อกตรงนี้หมายความว่าอะไร ก็คือให้เก็บไอ้ตัวเนี้ยไว้อยู่ในหน่วยความจำตลอดนะฮะเพื่อนๆเห็นไหมฮะเวลาที่กดแล้วเนี่ยจะเป็นรูปล็อกแบบนี้นะครับ มือถือยี่ห้ออื่นก็ลองดูนะครับว่าเราสามารถทำได้เหมือนเสี่ยวมี่ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะ นี่เห็นไหมผมกดเคลียร์แอปทิ้งหมดแล้วยังไงไอแอปตัวนี้ก็ไม่ถูกเคลียร์ทิ้งจากหน่วยความจำนะครับ เพราะว่ามันถูกล็อกไว้ ทีนี้เรามาดูการ setting อื่นๆนะครับ ด้านข้างนะครับ มุมบนขวานะฮะกดมาที่การตั้งค่านะ ตรงนี้สามารถตั้งเพิ่มได้ do not disturb ก็คือใครเอาไปชาร์จก่อนนอนก็ตั้งเวลาที่ตัวเองกำลังนอนอยู่นะ จะได้ไม่ต้องแบบว่าลุกขึ้นมาปิดนะครับ ตรงนี้สามารถตั้งปลุกซ้ำได้ สมมติว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้มือถือนะฮะจะตั้งไว้ 6 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็หยุดแจ้งเตือนนะคะ จะหยุดแจ้งเตือนเมื่อไหร่นะครับ กด ไว้ก็ดีนะครับ เวลาที่เราดึงสายชาร์จออกเนี่ย เสียงจะได้เงียบทันทีนะครับ ตรงนี้ริงโทนสามารถเลือกได้นะครับ กดเข้ามานะฮะอนุญาตแล้วก็เลือกใช้ แอปที่เอาไว้จัดการพวกริงโทนของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแอปเสียงนะครับเรากดเข้ามาก็จะเป็นเสียงของเครื่องนะสมมุติว่าผมจะตั้งไว้ เป็นอันนี้แล้วกัน เรากดบันทึกเนาะ โอเค เราได้เสียงแล้วนะครับ ตั้งความดังนะครับ ตั้งให้มันสั่นด้วยนะครับ ใครอยากให้มันสบายตาหน่อยก็อาจจะเลือกเป็นธีมสีเข้มก็ได้นะครับเผื่อชอบเป็นสีดำเนาะโอเค เท่านี้นะครับ ภาษาเนี่ยมาตั้งค่าตามเครื่องเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับวิธีการใช้งานนะครับก็ นี่ครับ เสียบปลั๊กเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวผมปิดจอนะครับปิดจอ เสียบปลั๊ก ดูว่าไฟชาร์จเข้าแล้วฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าแอปจะแจ้งเตือนไหมตอนนี้85นะครับ โอ้โห สะดวกมากเลยครับ มีแจ้งเตือนเมื่อแบตชาร์จเต็มนะครับ ไม่ต้องมาคอยจิ้มเอาเองนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียบแบตชาร์จค้างไว้ทั้งคืนนะครับช่วยถนอมแบตเตอรี่นะครับ เยี่ยมมากๆเลย นี่เห็นไหมฮะ 100% เลยนะครับโอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่หาแอปพลิเคชันแจ้งเตือนการชาร์จแบตเต็มอยู่นะฮะถ้า เห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นะฮะอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ